นะ มาหา มานำกล่าวถวายสังฆทานให้แหน่
กล่าวคำถวายสังฆทานนะ พร้อมกันนะครับ พร้อมกันยัง มาเด้อ กราบพระก่อนนะครับ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante
Imāni mayaṃ bhante
saṅghadānāni
saṅghadānāni
parivārāni
parivārāni
saparivārāni
saparivārāni
bhikkhusaṅghassa
bhikkhusaṅghassa
oṇojayāma.
Oṇojayāma.
Sādhu no bhante
Sādhu no bhante
bhikkhusaṅgho
bhikkhusaṅgho
imāni
imāni
saṅghadānāni สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับทั้งของบริวารทั้งหลาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
สังฆทาน
สังฆทาน
กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ
เดี๋ยวรับพรเด้อ ขอบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี ปัญญาบารมีที่เราได้ทำมาทั้งหมด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยกำลังแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจก พระโพธิสัตว์ บารมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตามา เป็นที่สุดน้อมบุญเนี้ยไปถึงญาติทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แผ่ไปถึงญาติพี่น้องของเรา ผู้มีชีวิต ผู้เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม จงได้รับส่วนบุญและมาร่วมอนุโมทนาบุญ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง <coughs> เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติ ระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เอาโชคดีทุกคน ร่ำรวยทุกคน เฮงเฮงรวยรวย
สาธุ
สาธุ
นายกนั่งด้วย
เอาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยเอาสาธุ ยกมา
ถวายรวมกันเลย คิดกันแล้วเนี่ย
มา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 เลย
เอาเลย
ยกไม้ครับถวายไม้
นี่แหละ
ถวายใส่น้ำเลยครับจับพร้อมกันเลยยกพร้อมร่วมเลย
ลบคิดกันเลยครับ
พี่
แล้วอันนี้ของเรายกใหม่ไหม
ไม่ชี
มาจาก
เอาถ่ายรูปบอก
ถ่ายรูป
คนที่มาชุดนี้มาถ่ายรูปไหม